สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า อยู่กับผมช่องหลิวรถไถซิ่งครับ วันนี้มาดูเสี่ยหนุ่ย ล้างรถนะฮะ ได้รถมาหลายคัน มีอีแตนก็มีนะฮะ ตัวนี้ไมตี้ ตัวนี้ นี่นิสสัน ท่านใดสนใจรถนะฮะ มาดูได้ รถอยู่สุรินทร์นะครับ คุ้มมาตรกา <coughs> ได้มาแล้วก็ต้องขัดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันครับ โอ้ นี่ได้แบตแห้งด้วยของพานาโซนิก
วันนี้ซักบอกเก็บแม่นะเข้าใจปะ ถุงเท้าเมื่อวานไม่ได้เก็บเสื้อผ้าแม่เหรอถึงเปียก
ท่านใดสนใจรถครับ
แม่ไม่ยอมบอกอ่ะ ทำไมต้องบอกว่าฝนตกก็ต้องไปดูตากเสื้อผ้าไว้ทุกวัน
รถใช้งาน
ถ้าแดดออกก็ซักผ้าแม่ตากเข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจไหม เออมีปากก็ตอบสิ
มันไม่ออก ลองนะฮะนี่ น่าจะเด็ดไว <coughs> โอ้ยข้างนอกกับทะเบียนหน่อย นี่แก ขายในเฟซนะ เอารถมาจอดแล้วก็ถ่าย ลงเฟซ คนติดตามแกเยอะนะฮะเสี่ยหนุ่ย ขายรถ แป๊บเดียวก็ขายได้ครับ ขายได้เยอะกว่ารถเต็นท์อีกครับ อันนี้พวงมาลัย power ไหม
Power
โอ้พวงมาลัย power ด้วย
Power
ราคาเท่าไหร่นะเมื่อกี้
59,000 60,000
อันนี้60,000ครับ พูดคุยกันได้ รถอยู่สุรินทร์นะฮะ นี่ อันเคมีเครื่องเสียงด้วย ตู้ก็อเมเจอร์นะ คันนี้นะ60,000ครับอันนี้ยังไม่ขายเพิ่งได้มา ส่วนคันนี้ครับไมตี้ 70,000ขายแล้วครับรอลูกค้ามาเอา มาดูตัวนี้ ตัวนี้ 70,000 70,000นะฮะขายไปแล้ว ดูคันนี้ครับ นี่ขออนุญาตใช้
แรง40,000
ตัวนี้เซียนดูมาว่า40,000นะฮะ มือเครื่องมันจะแรงมากเลย ตัวนี้ไม่มีไอครับ ถ้ารถหลวมหรือน้ำมันเครื่องไม่ถึงมันจะมีไอ แต่ตัวนี้ดีมาก นี่ปกติ ตัวนี้40,000นะฮะ ไว้ขน จะผลทางการเกษตร มีล็อกนี้ด้วย
เปลี่ยนสีใหม่เท่มาก
เป็นสไตล์นี้นะฮะ โอเคอยู่นะ
ขนข้าว2 ตันครับสบายสบาย
อันนี้เสียหนุ่ยบอกว่าขนข้าว2 ตันสบายๆครับ
ขนยาวัวครับวิ่งเป็นร้อย
ไว้สำหรับบรรทุกเลยนี่ อันนี้ธรรมชาตินะฮะไม่มีประทุน โล่ง เนี่ย เอาไว้ขนข้าวได้เลยนี่ แต่ต้องปูตรงนี้ไหม
อันนี้เข้าไว้เข้าสวน
เขาอะไรก็สวน
ดีกว่าอีแตน
นึกว่าเครื่องอีแตนตัวเมื่อกี้
เครื่องยนต์สี่สูบโตโยต้า โตโยต้า เท่มากรุ่นเปิดประทุนครับ
<laughs> มีไดชาร์จ เครื่องนี้ยังฟิตอยู่สตาร์ทติดง่าย ท่านใดสนใจครับคันนี้ 40,000 เอาไปใช้ในงานไร่งานสวน ดูกระบะหลัง โอ้กระบะหลังกว้างอยู่ ตอนแรกผมนึกว่า หัวรถไถอันนี้ไม่ใช่นี่สีสูบ โตโยต้า ท่านใดสนใจครับพิกัดก็อยู่ที่ คุ้มบ้านตะการนะฮะ ตำบลเทนมี อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ บ้านเสี่ยหนุ่ย ส่วนคันนี้ขายไปแล้วครับรอลูกค้ามาเอา อันนี้ถ่ายเรียนวายนะฮะ อันนี้ก็ฟ้าครึ้มมาก พยากรณ์อากาศบอกว่า 80% ทำไมที่นี้น่าจะเย็น มีคอมอยู่ครับ 70,000ก็ไม่แพงนะ ไมตี้สีแดง อันนี้ เป็นรุ่นธรรมดา ไม่มีกระจกไฟฟ้า อ๋อเพราะมันโอยเหรอ
เจ้า
โอ้
ดูนะ
ให้เจ้า YouTube
เฮ้ย ตียั่วจ้ะ
นี่กี่เจ้ากัน
เออ เจ้าตายดี
<laughs> ช่วงนี้ไม่มีอะไรถ่ายครับงานรถไถไม่มีเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปด้วยครับ ท่านใดสนใจรถก็มาสอบถามได้ เดี๋ยวผมจะใส่ชื่อเสี่ยหนุ่ยไว้ใต้คลิปนะครับ เป็นพี่ผมเอง ลูกพี่น้องๆ สำหรับคลิปนี้ก็ เสี่ยหนุ่ยมีอะไรจะฝากไหม
ไม่มีเลยครับ มีแต่รถเก่าๆ
<laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก ขอฝากช่อง หลิวรถไถซิ่งด้วยครับ ช่วงนี้ไม่มีงานมาถ่ายรถพี่ คลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ